อืม จุดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนนะพี่น้อง <laughs> คิดถึงใบหน้า อากาศมันเริ่มเย็นแล้วสองสามวันนี้แม่มาก็ก่อไฟทุกวันแล้วจ้า อืม ดังไฟดังไฟ คนอีสานเขาเรียกอะ เออ จ้ะ เสร็จแล้วเราก็ เพื่อความรุนแรงนะจ๊ะใครชอบรุนแรงแล้วก็ราดน้ำมันพายลงไปจ้ะ ไม่ใช่เบนซินไม่ใช่ น้ำมันอะไรนะเนี่ย นี่ไงน้ำมันเรา แทนวัสกา ปิดก่อน น้อยหนึ่งปิดแง้มๆแล้วจ้ะ ยังไม่ได้ปิดเลยปิดแง้มๆไว้ นี่ สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเลยเด้อจ้า อากาศอากาศก็เริ่มเย็นนะพี่น้องก็ดังไฟก่อไฟแล้วก็ดังไฟก่อไฟแล้วแล้วแล้วก็ นอนเล่นให้อบอุ่นหน่อยหนึ่งกับพักกันเข้ามาในเมืองจะมานี่เข้ามากับไอ้น้อยสาวมุกดาหารจะไอ้น้อยเป็นคนขับ อ่ากะพาชมดอกไม้สวยๆนะจ๊ะพี่น้องเขาเจ้าก็จัดช่อสวยมากแต่ราคาก็หนักเหมือนกันหนักเอาการอยู่จ้ะวันนี้พา อ่าไอ้น้อยมาซื้อดอกไม้จะไปประดับบ้านอืมประดับบ้านก็คือประดับบ้านเพิ่นเพิ่นมักซื้อดอกไม้แต่แม่แอมม่าก็มักซื้อดอกไม้คือกันแต่ว่าดอกไม้อันนี้มันไม่ใช่ดอกไม้ปลูกเนาะ มันเป็นดอกไม้ที่เราต้องไปประดับแจกันนะจ๊ะกะ มันก็จะอยู่ได้ประมาณสองสามอาทิตย์ไม่เกินเดือนหนึ่งแล้วจ้ะเนาะแม่แอมม่าบ่ได้ซื้อดอกบัวเนี่ย แต่ก็จะนานๆซื้อทีแต่ว่ามื้อนี้พาไอ้น้อยมาซื้อจ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นดอกไม้ปลูกประจำปีอ่ะปลูกข้างนอกเอออันนี้แม่มาซื้อดูอยู่ อันนี้จะเป็นมะอึด้วยจ้ะมะอึก็คือฟักทองลูกละสามสิบห้าจ้ะมันใกล้วันฮาโลวีนแล้วเนาะเขาก็จะมีฟักทองรูปร่างลักษณะแตกต่างต่างๆออกไป อันนี้ไม่ได้ไปทำอะไรไปประดับบ้านนะจะเด้อไปตั้งโต๊ะกาแฟอะไรประมาณนี้จ้า
อันนี้ก็อร่อยค่ะเฮ้ยอันนี้อร่อย
เหรอ เตรียมเอาเที่ยวเอาถุงใส่อันนั้นบ่
เห็นลากูกับดาเนาะอืม
คนมีตังเขาจะเอานี้กลับบ้านจะให้ชิมฟรีเธอ
เธอ ถุงอย่างเงี้ยมัน
เธอทำไมชิมฟรีน่ะเขาไม่ได้บอกว่าชิมฟรีเลย
ใส่
ปกติเขาจะเขียนว่าชิมได้อ่ะ อันนี้ไม่ได้เขียน
ใส่ถุงกลับบ้านนะ ไม่เขียนแต่เขาทำให้เราชิม
อันนี้ส้มถูกจะจะพากันเอาคนละสองสามโลอยู่
อืม
ปกติสี่สิบกว่าแล้วน้อยเนาะ อันนี้ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นจ้ะ มาร้านคุป เมื่อกี้ก็ดูร้านดอกไม้ไปแล้ว อันนี้มาเข้าร้านคุปจ้ะ คุปแดงบอกเออคุปเขียวอันเนี้ย มีแอปเปิ้ล น้อยมึงเอารถหลีกผัวกูแน่นั่น ก้นผัวกูไปบ่ได้เมื่อกี้ก้นเรายังไง เอา อันนี้แม่มาจะถ่ายชีส แต่ละอย่างก็คืออาจจะเป็นตระกูลของชีสเนาะอืมถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเป็นปลาร้าว่าปลาร้าหมักจากอะไรปลาร้าอะไร ปลาช่อนปลาขี้เดือดอะไรก็ว่าไปใช่ไหมเออเพราะว่าปลาร้าบ้านเรามันใส่อาหารได้หลายอย่างเนาะอย่างของคนนอร์เวย์หรือฝรั่งก็จะมีชีสจ้ะชีสขึ้นราเนี่ยอย่างเงี้ยแพงแต่ก็อร่อยอร่อยสำหรับเขาแล้วจ้ะเนาะแต่แม่เอม่ากับบ่มักแบบเนี้ยอืมชีสขึ้นราทำมาจากนมอะไรทำมาจากไขมันอะไรเขาก็จะบอกว่ารสชาติเป็นยังไงเข้มข้นไหมก็คือจะเหม็นมากไหมมันมากไหมนัวมากไหมก็เหมือนปลาร้าบ้านเรานั่นแหละจ้ะก็คือชีสก็เหมือนกันเขาจะไปใส่ขนมปังบางคนก็ชอบชีสแบบนี้ไปโปะหน้าขนมปังไปทำเป็นไส้ขนมปังอย่างกะว่าไปเนาะจ้ะเนาะอืมอันนี้ก็จะเป็นโซนขนมจ้ะขนมบ้านเขาก็จะมีครัวซองขนมปังแบบ เอาไปหั่นครึ่งแล้วก็ทาเนยก็มีได้จ้ะเด้อเนี่ยหรือว่าจะเป็นขนม อ่าใส่อะไรนะเคลือบช็อกโกแลตโดนัทเคลือบช็อกโกแลตกับประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เอาไปกินกับกาแฟเอาไปกินกับชาหรือเอาไปกินเล่นซื่อๆก็แซ่บเด้ออันนี้ขนมปังข้างล่างเมื่อกี้นี่กินกับพวกสลัดจะสลัดผักจะอร่อยอ่ะ จะแซ่บหลายจ้ะ เอาหน่ารูปชีสเนี่ยพี่น้องเอ้ยเป็นจะแซ่บทั้งแซ่บทั้งอ้วนเนาะอันนี้ก็ขนมที่แม่มาชอบครัวซองจ้า ช็อปเสร็จแล้วจ้า พี่น้อยช็อปเสร็จแล้วจะซื้อดอกลิ้นลี่ ลี่
เอ้าฉันควักโทรศัพท์มาฉันจะมาปี๊บ
เออปี๊บเหรอจ่ายเองจ้าวันเนี้ยไม่ไปหาพนักงาน อะไรเราก็ใส่ บัตรสมาชิกก่อนเนี่ย ก็ เนื้อเนื้อมันถูกจ้ะ โลละสองร้อยลดราคาเขาโปรโม เอา ครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่น แม่มากก็เลยเอาเนื้อสองตอน ไม่ใช่หมูนะจ๊ะ เนื้องัว ส้มถูกก็เอาส้มจ้ะ อืม โอ้ยต้องปิ๊บก่อนเหรอ โอ้ก็ไปก็ได้ โอ้มันบ่ให้ไปเลยนะน้อย
เอาบ่ให้มา
มันแค่หนึ่งวินาทีเองอ่ะ อ๋อ มันไม่ให้ต่อดากไปด้วยกันเนี่ย อยากได้ดอกไม้อีกเตี๋ย
อยากซื้อไปปลูกหน้าบ้านแต่ว่า ขี้ข้านห่อไป ตา
เมื่อกี้ออกจากร้านกาแฟจ้ะพากันกินกาแฟคนละแก้ว ทีนี้ก็มาต่อร้านเอเชียจ้ะร้านเวียดไทยเนาะ อ่า กินกาแฟไปคนละแก้วพอจ้ะบัดนี้ก็มาซื้อของจ่ายเงินแล้วก็บ่รู้ว่าจะไปไสต่อเบิ่งก่อนนะจ้ะ <laughs> นี่ก็จะเอาแผ่นสาหร่ายไปเฮ็ดซูชิ ให้จักสิเฮ็ดมื้อใด ได้มาแล้วก็ซื้อไว้นะจ๊ะ เนี่ยหน่อไม้ดองอยู่ต่างประเทศแล้วแต่คนมักเด้อแต่แม่เอมม่าว่ายี่ห้อนี้แซ่บมากความเปรี้ยว ความจืดพอดี <laughs> ความเปรี้ยวความจืด อันนี้ไปทอดเป็นเกี๊ยบกุ้ง กระเทียมเจียว วาซาบิ เออ เธอไปจ่ายก่อนเลยของเธอเยอะ เธอจ่ายสิฉันก็จะจ่าย
ถ้าอย่าง
ถ่ายคนงามเลยแหละ ใส่เสื้อที่ผีบ้า ใส่มังด้วย <laughs> อันนี้แม่บังออนจ้า คุณแม่ลูกแฝดจ้า
เขาจำว่าได้เหรอสาวยูทูบ
สาวนอเจ้าของสาวเฮ็ดเขาก็จำว่าได้ตัว เขาจำว่าได้แล้วว่าสระอ่อนว่าแต่ก่อนมันก็เฮ็ด YouTube เป็นสาวแล้วมันมันเฮ็ดงานหลายใจอ่อนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วบ่มีเวลาเฮ็ด YouTube ว่าซั่น เขาจำแม่บังออนไม่ได้แล้วเพิ่นว่า ซื้อเครื่องดื่มไทยก็นานเนาะ แซ่บบ่เนาะอันนี้ สูตร original เอาคนเด้อจะกอง อะไรมากเนี่ย อันนี้แช่แข็งมันจะมีปลาทูจ้ะ เครื่องใน เครื่องในคันเทนาวัว นี่ข้าวโพดปลาเนาะจ้ะ นี่จะเป็นหางหางหมูเลือดหมู เนี่ยเลือดหมู ลงก่อนแล้วจ้ะ เนี่ย เนี่ย เลือดเลือดหมูแช่ช่องฟิต อันนี้ก็หางหมูจ้ะ อันนี้จะเป็น ปลาสวายพี่น้องเอาไปมกแซ่บแซ่บ มันจะมันมันนัวนัวหอมหอมเนาะ หอยอะไรเนาะนี่ เหมือนหอยที่แม่เอ็มมาไปหาเนาะแค่มันตัวใหญ่เฉยๆ อืมใครอยากกิน ตูดไก่พี่น้องชิลิงจุ๋ม ตูดไก่ก้นไก่เอาไปหมักแล้วก็ย่างแซ่บๆเนาะ ได้แล้วใช่ไหมเธอที่จอดน่ะ เอาเธอมันก็อยู่ข้างนอกเขามีให้นะโอ้ยนายเมียคนรวยเด้ <laughs> กูก็ว่ามันถือเขามาอย่าง อืม ช่วงนี้มะละกอลดราคาด้วยจ้ะเนี่ยโลละร้อยห้าสิบคูณ ปกติโลร้อยเก้าสิบแล้วนะร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ แม่มากก็เอา เอาไปมากนึงแต่ไอ้น้อยเอาหกเจ็ดหมากนี่แหละจ้ะไม่รู้เขามีงานอะไรไม่รู้ซื้อไปเยอะมากไอ้น้อยอะ สาวมุกดาหาร โอ้ยอยากผลไม้ไทยเด้พี่น้อง เนี่ยมะม่วง ทุเรียนอีสานคือขนม
เอา
มักซิดา
มันก็มีปลานี้ล่ะ
มะพร้าว
ร้านอื่นมันเยอะนี้เหรอหมายถึงร้านปกติ
อันนี้โซนผักจ้ะ อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เนี่ยของค่อย
เนี่ยของแม่เอม่าก็หมดห้าร้อย แปดสิบโคนแล้วจะเป็นเงินไทยก็ประมาณพันหกพันเจ็ดร้อยบาทนี่แหละจ้ะพี่น้องร้านร้านเอเชียมื้อนี้นะ ส่วนเอมสองถุงนี้ของแม่เอม่าแล้วก็น้ำมันพืชแล้วก็ถุงทางโน้นมีสองสามถุงอยู่ได้ทั้งผลของไอ้น้อยจ้ะไอ้น้อยหมดไปสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบโคนจ้ะพี่น้องประมาณสามพันกว่าบาทบ้านเรานี่แหละเนาะนั้นก็เข้ามาในรถกันจ้ะจะเดินทางต่อจ้ะแต่ยังไม่ได้กลับบ้านเลยจ้ะเด้อ เดินทางไปต่อ ออกจากร้านเอเชียแล้วก็มามนเดอะทอระเกตต่อจ้า เอานึกว่าที่ล้อขึ้นลิฟต์ไหมฮะ
เนี่ยแต่นาย คืออยู่อันเนี้ย
<laughs>
นี่ไงเธอเราก็เลือกอย่างนี้ได้
อะไร
เนี่ยค่ะ
กระเป๋าเท่าไหร่ร้อยเก้าเก้าเหรอ
จ้า
ซื้อตลาดนัดบ้านเราหน่อยใช่ไหมไหนไหนขอดูกระเป๋าหน่อยเธอ
อีป้า
อ๋อที่เขาเลือกอยู่ตลาดนัดบ้านห้าร้อยเก้าเก้าบาท
เธอรู้ไหมว่าอันนี้อะไรฉันยังไม่ได้เช็ค
แล้วก็จะมากินกาแฟกัน สั่งยังไงพิษตลอดไหมเธอจะอยากได้ที่มันพิ้นเป็นหัวใจเป็นดอกไม้นะ กินเค้กจ้ะ ครัวซอง เธอ แล้วเอาครัวซองแบบไม่เอาช็อกโกแลตอันนึงนะ เออเอาอันนึง อืม
รอบที่แล้วเธอสั่งอะไรที่มันไม่มีอ่ะ ปกติฉันสั่งกินสองอย่างไอ้ลาเต้กับไอ้ ลาคาปูชิโน่
เหรอ
ไอ้ เอ่อคาปูชิโน่
เอาแบ่งกินเลยเธอ เพราะฉันกินข้าวมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ร้านกาแฟร้านโปรดของแม่เอมม่าในเมืองมุนเดอร์เนาะในเมืองมุนเดอร์ที่แม่เอมม่าอาศัยอยู่นะเนาะจ๊ะเนาะ อ่ามันเป็นร้าน Episode House ได้เจอเดอ Episode House เป็นร้านกาแฟที่แม่เอมม่าชอบการแต่งตกแต่งร้านของเขาสไตล์วินเทจอะไรประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ หลังจากสั่งมาแล้วน้อยก็สั่งอ่าขนมปัง ก็จะมีใส่สลัดแน่ชีสแน่แล้วก็ทาเนยแน่จะมาแบ่งแบ่งครึ่งกันกินจ้ะแล้วก็ครัวซองเพราะแม่เอมม่าชอบเป็นครัวซองเป็นชีวิตจิตใจเนาะแต่ว่าไอ้น้อยเขาไม่ชอบกินเท่าไหร่เพราะว่าเขากลัวอ้วนเพราะว่าครัวซองนี่จะหอมแล้วก็มันแล้วก็นัวเนยมากๆแล้วจ้ะ อืมนี่แหละแม่มาก็ได้คาปูชิโน่ ไอ้น้อยก็ได้เอสโซอย่างเพิ่นบ่แม่นน้ำมันเอสโซได้จ้ะเด้อก็กินไปคุยนัวหัวม่วนกันไปจ้ะพี่น้องเอ้ย นั่นแหละของแม่มาก็เป็นหัวใจไม่ค่อยสวยส่วนสาวมุกดาหารหัวใจสวยมากจ้ะ อืมอันนี้ก็แบ่งครึ่งกันเนาะจ้ะเนาะจะได้ไม่ต้องเปลืองส่วนครัวซองนี่ก็แบ่งครึ่งไม่ได้ทาเนยจ้ะแค่ไม่ได้ทาเนยก็อร่อยแล้วเพราะว่าครัวซองร้านนี้แซ่บพี่น้องสามสิบเก้าคน ก็เหมาะเจาะเหมาะสมกับราคาเนาะ เนี่ยกินไปก็ดูร้านไทยซูซี่จ้ะนี่เป็นร้านอาหารไทยได้จ้ะร้านเนี่ยแล้วก็กินไปก็เบิ่งเรือใหญ่ไปนำจ้ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เรือใหญ่สวยๆข้ามฟากเนี่ยข้ามฟากไปเกาะเกาะมิชุนอะไรอย่างนี้แหละเนาะ ก็สิบห้านาทีเรือก็จะขับผ่านไป ก็จะขับผ่านมาจากกลับไปกลับมาเรือก็ได้ สาวมุกดาหารงามบ่จ้าคุณแม่ลูกสาวคุณแม่ลูกสาวสามคนลูกสาวเขาสวยมากเลยจ้า ดังนั้นแม่มากินเสร็จแล้วก็ให้เอม่าให้ไอ้น้อยนั่งคนเดียวเนาะแม่มาก็มาดูเสื้อผ้าลดราคาจากวันนั้นมากับไอ้เก๋สาวกรุงเทพเนาะจะมีลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้เออลองมาดูใหม่พี่น้องว่าจะซื้อไหมลดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่มากก็เลยไม่ซื้ออืมเพราะว่าเจ็ดสิบไปแล้วเนี่ยจะให้ดูกางเกงในชุดว่ายน้ำของฝรั่งนะพี่น้องบิกินี่เห็นบ่เขาจะไม่ได้เขาจะรัดเอาแต่ตรงหอยอ้อนต้นเลยได้จ้ะคือตรงสะโพกเนี่ยมันจะเว้าสะโพกด้านข้างซ้ายข้างขวาสังเกตถ้าเวลาเขาใส่กับฝรั่งส่วนมากเด้อใส่ชุดว่ายน้ำน่ะเขาจะรัดเอาแต่อีปีอีโซจริงๆน่ะอ่าก็เลยให้ดูอันนี้ก็เซลแต่ไม่เอาจ้ะ เพราะใส่แล้วกลัวคนที่เข้ามาเที่ยวทะเลตกใจเนาะอันนี้ก็ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะใส่ไปวัดเนาะจะเนาะไปวัดไปวา แต่ฝรั่งเพิ่นก็สิใส่ไปวัดไปวัดอันนี้ลดราคานี่มีแต่โซนสีแบบจืดๆชืดๆนะไม่เอาสีไม่งามเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าตัวหนึ่งก็สามร้อยก็ลดเหลือร้อยห้าสิบเนาะสำหรับตัวแม่แอมมาคิดว่ายังแพงอยู่ถ้าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่โอเคอยู่ ฝั่งนี้ก็โอเคกว่าฝั่งเมื่อกี้เยอะอยู่นะพี่น้องคือมันจะเป็นสีสันสีฟ้า สีแดงสีเขียวอย่างสิพี่น้องน้ำเงินกับงามกับใครอยู่จ้ะ
กลับแล้วด้วยจ้าห้าโมงแล้วไอ้น้อยชวนออกมาพี่น้องไปในเมืองออกมาจากบ้านตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าตอนนี้ห้าโมงห้านาทีไอ้เจ้าคิดเบิ่งไปจักชั่วโมงเอาจนแม่มาโทรให้พี่อ่อยไปรับเนาะพี่อ่อยก็ไปในเมืองคือกันจ้าอืมแบบมากับคนเขามีตังค์อ่ะเนาะเขาก็จะช็อปนานช็อปเพลินหน่อยอะไรประมาณนี้นะจ้า คนสวยฝุ่นนี่บ่แม่นเดือนหนึ่งแล้วบ่น้อย พี่น้องฝุ่น
ก็ไปมามาอยู่มามันก็หน้าฝนเนาะ
โอ้ยคุณว่านอร์เวย์นี่หน้าฝนตลอด
หน้าฝนเนาะสิไปเลยมันนั่น
บอพี่น้องนอร์เวย์นี่ให้ให้เจ้าไปเช็คด้วยว่านอร์เวย์มีจักอันฤดู เขาบอกว่ามีสี่ฤดูมีฤดูอะไรมั่งฝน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  <laughs> น้อยหน้าหนาวกับฝนตกเนี่ยเนี่ยหน้าหน้าเนี่ยหน้าใบไม้เดี๋ยวนะใบไม้ อุทิลงว่าใบไม้ร่วงกับผีตลอดได้คนสวย
ช่วงนี้เป็นใบไม้ร่วง
ใบไม้ร่วงเนี่ยก็จะเป็นหน้าฝนพี่น้องคือฝนตอนเนี้ยเข้าเข้าอาทิตย์ที่สี่แล้วบ่นี่เกือบเดือนหนึ่งแล้ว คักแน่มื้อนี้ลูกสาวก็ไปมุนเดอได้จ้าพี่ออยแล้วก็เอมม่าไปในเมืองเหมือนกันแต่ไปคนละคันกับแม่ เออบัดนี้เพิ่นสิมารับแม่เอมม่าอยู่บ้านไอ้น้อยจะสาวมุกดาหาร เพราะไอ้น้อยบอกว่าไม่ไปส่งหรอกบ้านเธอไกลบ้านนอกใช่ไหมอยากไป
โอ้ไอ้หวานมันมาแล้ว
ของเยอะใช่ไหม
เออเออเออจ้ะ
ฝนไหมจะไปหาเห็ดได้เลยเนี่ยฝนตกเนี่ย แบ่งสมบัติกันแล้วจ้า สมบัติไอ้น้อยหิ้วไปข้างบนบ้านแล้วสองอันส่วนนี้ก็จะไปบ้านพักตากอากาศเขาจะว่าไอ้น่ะของไผ่น้อยน่ะเนาะ เออคิดว่าของไอ้น้อยแหละอันนั้น แม่มาเลยพี่ออยกับเอมม่ากำลังมา แม่มาถึงกอดลูก นี่เปียกเบิดบันนี้ให้จังไรล่ะ ไปเข้าร่มก่อนเลยเหรอ อืม ถ่ายอยู่นี่ละ รอลูกก่อนเด้อจ้ะ โอ้ยอยู่อยู่อยู่ ฝนน่ะน่าเบื่อมากๆเลย
Si kjole fra Thailand.
เห็นไหมเอาไหม เอา ออยเอาไหม
Ja.
อันเนี้ยเอมม่าเลิกเรียนบ่ายโมงแล้วพี่ออยก็เลยพอน้องเลิกเรียนบ่ายโมงเนาะ พี่ออยเนี่ยก็ไปรับเอมม่าเลยเห็นไหมกระเป๋านักเรียนเอมม่าเนี่ยไปรับน้องที่โรงเรียนแล้วก็เลยไปมอนเดอร์เลยส่วนแม่เอมม่าก็ไปกับไอ้น้อยมอนเดอร์แล้วไม่ได้เจอกับลูกแล้วก็มารอรับกันที่บ้านไอ้น้อยจะอันนี้ถาดเค้กแม่ออยจะซื้อมาทำ อ่ากุลุลุตคาแกะก็คืออหย่างก็คือพี่น้องเค้กเค้กแครอทได้ไหมจ๊ะอันนี้ให้ชมวิวข้างทางชมวิวใบไม้เหลืองแล้วก็วิวฝนตกเป็นเดือนเลยเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะที่เข้ามาชมคลิปแม่เอมม่าบ๊ายบายจ้ากลับมาถึงบ้านแล้วก็ทำ ผัดเนื้อน้ำมันหอยเนื้อที่ซื้ออยู่ร้านคุปวันนี้แหละจ้ะแต่ว่าไม่มีสีแดงด้วยจ้ะไม่มีพริกชี้ฟ้าก็เลยใส่พริกเผ็ดๆนี่แหละจ้ะแต่ว่าใส่ได้ไม่เยอะด้วยเพราะว่าคุณสากินเผ็ดแล้วเขาแบบถึงจะเผ็ดน้อยนึงเขาก็แสบไส้ อันนี้อันนี้คุณสาค่ะไม่มีต่อนพริกเลยนะ อันนี้ อันนี้น้ำหวานจ้า